ค่ะวันนี้โบก็มาทานอาหารที่ชารอค่านะคะ อยู่ที่เอราวัณชั้น2นะคะ ตึกเดียวกับแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะคะ ตรงราชประสงค์ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารอินเดียที่เปิดใหม่จากอินดัสนะคะ แล้วก็เชฟเนี่ยมาจากดูไบนะคะ ก็ ingredient ก็จะแตกต่างกันนะคะ ร้านก็โออามีบาร์นะคะ เป็นค็อกเทลต่างๆ แล้วก็เหล้าไวน์นะคะ วิสกี้ ข้างในก็จะตกแต่งอย่างหรูหรานะคะ มีห้องที่สามารถนั่งทานรวมกันได้หลายโต๊ะและ private room ค่ะ ก็จริงๆแล้วที่นี่สามารถจัดเป็น long table ได้นะคะ สามารถนั่งได้ถึง 10-12 ท่านค่ะ อาหารจานแรกเราก็สั่งเบนาเรซีทามาท่าชาร์ตนะคะ ก็จะเป็น snack ที่ทำมาจาก มะเขือเทศทั้งหมดนะคะ ก็ มีรายละเอียดค่อนข้างมากแล้วก็อร่อย สมราคาจริงๆค่ะ สำหรับ main dish นะคะ อาหารหลักก็เลือก murgh makhani นะคะ ก็จะเป็นไก่ย่าง charcoal ในซอสนะคะ กับโรตีนาน garlic ค่ะ ก็ทั้งสองก็รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ เข้ากันได้ดีค่ะ ส่วน Appetizer Plate นะคะ ก็เลือก chutney มา 3 แบบนะคะ ที่เลือกมาก็จะมี green chili นะคะ แล้วก็ beetroot นะคะ แล้วก็ biryani raita จะเป็นโยเกิร์ตกับกระเทียมเผานะคะ ก็จะ mix กันมาอยู่แล้วค่ะ ก็ทั้งหมดจะเป็น plate vegetarian ทานกับ chips นะคะ แล้วก็จะเป็น little naan กับผักค่ะ ก็รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ทางร้านก็น่ารักมากนะคะ เพราะโบถามไปว่าตัวชาที่โบทานเนี่ยค่ะ mix ยังไงค่ะ เชฟก็อธิบายนะคะ ว่าก็นำ chai tea มาต้มกับขมิ้นแล้วก็ขิง ginger ค่ะ จากนั้นก็ต้มซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่นมเป็นสูตรเฉพาะ ของ chai tea ของร้านนี้นะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ ก็อิ่มท้องแล้วก็นุ่มนวลมากค่ะ จนโบสอบถามทางเชฟว่ามีทำเป็น tea bag ขายเป็น souvenir ไหมคะ ก็เชฟก็จะเอาไปพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ ก็ถ้าใครมาก็แนะนำให้ทานนะคะจานหนึ่งประมาณ 150 บาทค่ะ เราก็แวะถ่ายรูปกับบาร์ก่อนกลับนะ ทางร้านเองก็มีโปรลดเฉพาะอาหาร 10%นะคะแล้วเชฟให้ complimentary เป็นไอศครีมฝรั่งแดงกับไอศครีมมูควาสนะคะ จะรสชาติเป็น creamy ค่ะ อร่อยมากค่ะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ